สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของ Yae Miko อาร่าอาร่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ในส่วนของพรสวรรค์กันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่การโจมตีธรรมดาจะเป็นการโจมตี 3 ครั้งแบบนี้นะครับ จะเป็น damage ไฟฟ้านะ แล้วก็ถ้าชาร์จโจมตีก็เป็นแบบนี้ damage ไฟฟ้าเหมือนกัน ซึ่งแอนิเมชันการชาร์จโจมตีเนี่ยมันนานมาก แต่เราสามารถ cancel ได้ด้วยการ dash หรือไม่ก็การกระโดดแบบนี้นะครับ ซึ่ง combo หลักๆที่ผมแนะนำถ้าคุณจะให้ Yae โจมตีในสนามเนี่ยจะเป็น 1 2 ชาร์จตีแบบนี้ พอเราเห็นตัวมังกรนะครับ มันไปถึงด้านบนของฝั่งขวาเนี่ย เราก็กระโดดได้ แล้วก็การโจมตีธรรมดาของ Yae เขาสามารถทำ damage เป็นหมู่ได้นะ ถ้าศัตรูยืนติดกันเนี่ย จะเห็นว่าเลข damage มันขึ้น 2 ครั้งนะ เพราะว่าศัตรูมันยืนติดกันนะครับ มาที่ skill ธาตุนะครับ ก็คือ skill จู่กงโจ๊กกึของเรานะ skill วางเสา skill นี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาคุณวางเนี่ย คุณต้องพยายามวางให้เสามันเชื่อมกันทั้ง 3 อัน คุณจะเห็นว่ามันจะมีเส้นเชื่อมมันอยู่นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณวางเสาแค่อันเดียว ให้สังเกตที่รูปร่างของเสา มันจะเป็นเสาเลเวล 1 ก็คือ damage มันจะเบา พอคุณวาง 2 อันมันเชื่อมกัน รูปร่างมันจะเปลี่ยนนะครับ damage มันแรงขึ้น แล้วพอวาง 3 อัน มันก็จะเป็น damage สูงสุดของเท่าที่ทำได้นะครับ วางให้มันเชื่อมกัน 3 อัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณวางแบบเป็นเส้นตรงแบบนี้ คุณจะเห็นว่าเสาอันตรงกลางเนี่ยมันเลเวล 3 มันเชื่อม 2 อัน แต่ว่าเสาอันต้นกับอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแค่เลเวล 2 นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราวางเนี่ยพยายามวางให้มันเป็นประมาณแบบสามเหลี่ยมนะครับ ให้เสามันเชื่อมกัน อ๋อ ต้องระวังอย่าวางชิดกันเกินนะ ถ้าวางชิดกันเกินเสามันอาจจะแบบไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือไอเดียพยายามวางให้มันเชื่อมกัน 3 เสาแบบนี้ ตอนนี้ตัวของเสานะครับ มันจะไม่ snapshot ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าคุณเล่นกับเบนเน็ตนะ ถ้าผมวางเสาไปก่อน 3 อัน damage ต่อครั้งมันอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ พอผมกดไม้ตายเบนเน็ตแล้วผมให้ Yae ยืนบนไม้ตายเนี่ย damage มันจะเพิ่มเป็น 14,000 15,000 ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าผมเดินออกจากวงนะฮะ แล้ว Yae ไม่ได้ buff ของเบนเน็ตแล้วเนี่ย damage มันก็จะลดลงนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะใช้ buff ของเบนเน็ตเนี่ย ต้องให้ Yae ยืนในสนามนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวออกหรือเดินออกจากวงอะไรพวกนี้เนี่ย buff มันก็จะหายนะครับ มันไม่ได้ snapshot เหมือนตัวนกของฟิตอะไรแบบนั้นนะ สำหรับไม้ตายนะครับ จะมี damage 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือตอนคุณกดแล้วก็จะเป็นสายฟ้าครั้งแรก damage เท่านี้ ส่วน damage ส่วนที่ 2 ที่เป็น Tengo Thunderbolt เนี่ย ก็คือเกิดจากการที่ตัวไม้ตายมันทำลายเสาที่ Yae วางเอาไว้ แล้วมี damage เสริมตามจำนวนของเสาที่ทำลาย ถ้าคุณวางเสาไปก่อน 3 อัน แล้วคุณกดไม้ตายเนี่ย มันก็จะมี damage ตรงนี้ 3 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนคุณจะใช้ไม้ตายเนี่ย ให้คุณ make sure ก่อนว่าคุณวางเสาไปแล้ว 3 อันแบบนี้ แล้วคุณก็ค่อยกดไม้ตาย มันก็จะมีบึ้ม 1 แล้วก็บึ้มแถมอีก 3 ครั้ง ไอเดียคือประมาณนี้นะครับ การใช้ไม่มีอะไรยาก วางเสาแล้วกดไม้ตาย แล้วก็วางเสาใหม่ คราวนี้ถามว่าอัพ skill อะไรนำนะครับ โดยพื้นฐานแล้วแนะนำเป็นตัว skill ธาตุ เพราะว่าถ้าเป็นศัตรูตัวเดียว skill นี้จะทำ damage ได้ประมาณ 60% ของตัว Yae แล้วก็เป็นไม้ตายอีกประมาณ 40% นะครับ ก็อัพเป็นเสานำแล้วกัน อย่าอัพไม้ตายนำเหมือนผมนะ อันนี้ผมเอาไว้ทำ showcase แล้วก็การโจมตีธรรมดา ถ้าคุณไม่ได้เอา Yae มายืนในสนามก็ไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับ ส่วนพรสวรรค์ติดตัวนะครับ อันแรกก็คือหลังจากคุณกดไม้ตายไปแล้วมันจะทำการคืนชาร์จของเสามาให้ตามจำนวนเสาที่ถูกทำลาย ก็ทำให้คุณวางเสาต่อได้ ส่วนเลื่อนขั้นสีก็คือทุกค่าชำนาญธาตุที่ Yae มีเนี่ยสามารถไปเพิ่มความเสียหายของตัวเสาได้ ซึ่งจากการคำนวณนะครับ damage ที่เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้เยอะ คือมันน้อยกว่าตัวพลังโจมตี แล้วก็มันเพิ่มแค่ตัวของเสา มันไม่ได้เพิ่มของไม้ตาย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นของแถมเวลาที่คุณได้ออฟลองเป็นชำนาญธาตุละกัน มาในด้านค่าพลังนะครับ ค่าพลังที่สำคัญมากของ Yae ก็คือค่าฟื้นพลังงาน เพราะว่าไม้ตายของ Yae เนี่ยค่อนข้างแรง แต่ว่าเขาใช้พลังงานถึง 90 หน่วย ถือว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นปกติเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะมีพวกตัวของไรเดนหรือไม่ก็ตัวของฟิตมาช่วยสร้างอนุธาตุให้ ซึ่งต่อให้คุณมี 2 ตัวนั้นแล้ว Yae ยังต้องการฟื้นพลังงานอีกประมาณ 50% อันนั้นคือขั้นต่ำนะครับ จากที่ผมได้ลอง test การกด combo แล้วก็สู้บอสเนี่ย 150% ฟื้นทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ต่อให้ไม่ทันก็คือเกือบๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไว้ชัวร์เนี่ย ผมแนะนำ 160% สำหรับที่ดาว 0 ถ้ามีดาว 1 ก็ลดเหลือ 110% ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของนาฬิกาผมแนะนำเป็นฟื้นพลังงานนะครับ ถ้าคุณยังฟื้นไม่ทัน แต่ถ้าฟื้นทันแล้วก็ใช้เป็นโจมตีได้เลย ส่วนถ้วยก็เป็นโบนัสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนหมวกเนี่ยเป็นอัตราคิหรือความแรงคิ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนะครับ Yae เนี่ยพอเราทำฟื้นพลังงานถึงในจุดที่โอเคแล้ว ก็ทำอัตราคิให้มันเกิน 60% นะครับ ส่วนความแรงคิก็ให้เป็นประมาณ 2 เท่าของอัตราคิหรือมากกว่านะฮะ แล้วก็พลังโจมตีก็ให้เลขเขียวมันมากกว่าเลขขาวนะครับ นี่คือค่ามาตรฐาน ถ้าคุณทำได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นออฟลองก็คือเน้นเป็นพวกโจมตีอัตราคิความแรงคิกับฟื้นพลังงาน4ค่านี้นะครับ แล้วก็ชำนาญธาตุถ้าได้มาก็ถือว่าไม่แย่มาก ในส่วนของเซต อาร์ติแฟค นะครับ ที่แรงที่สุดก็จะเป็นตัว 4 Thunder Shooter แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าศัตรูต้องติดธาตุไฟฟ้า ซึ่งถ้าเราไปเจอศัตรูที่มีธาตุเนี่ย มันก็จะใช้ยากนิดนึง ส่วนตัว 2 ไฟฟ้าบวก Gladiator หรือเป็น 2 ชิเมะ 2 กา damage ก็ตกลงมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ห่างกันไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าใน 3 เซตนี้ ถ้าคุณมีอันไหนออฟลองสวยๆเนี่ย ก็ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ฟาร์มคุ้มก็แนะนำเป็นชิเมนาวะละกัน เพราะว่าคุณได้ฟาร์ม Emblem ไปด้วย ซึ่ง Emblem มันก็เป็นเซตแบบเทพอะนะ ใช้ได้หลายตัวมาก ต่อที่อาวุธนะครับ อันนี้เป็นตารางที่คำนวณแบบมี buff พลังโจมตีจากเบนเน็ต900 หน่วย แล้วก็มี buff จาก4โนเบส ซึ่งอาวุธที่เด่นๆของ5ดาวแน่นอนว่าอาวุธประจำตัวนะครับดีที่สุด แล้วก็ Skyward เป็นอาวุธอันดับ 2 รองลงมา ซึ่งตัวของ Memory กับ Lost เนี่ยใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันต้องเสียเวลาเก็บ stack นะครับ ส่วน 4 ดาวที่เด่นๆจะมีตัวของ The Visit ซึ่งตรงนี้ผมก็เฉลี่ยพวกระยะเวลา buff เฉลี่ย buff ทั้ง 3 อันแล้วนะครับ ก็ทำ damage ได้ดีที่สุด ซึ่งที่ขัด 5 เนี่ย damage ก็ประมาณ Skyward คันหนึ่งเลย แล้วก็ตัวของ Solar Pearl อันนี้ก็ damage โอเคนะ แต่ว่าคุณต้องเสียเวลาโจมตีธรรมดาเพื่อใช้ buff นะครับ แล้วก็ตัวของโอสวอนอาวุธแจกฟรีอันนี้ ถือว่าดีเช่นกัน จริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นแบบไม่มี buff ของเบนเน็ตเนี่ย อาวุธอันนี้ก็ทำ damage ได้พอๆกับตัววิซิตกับ Solar Pearl เลยนะครับ ซึ่งที่มันดีเนี่ยก็คือมันให้ค่าฟื้นพลังงานทำให้คุณ build อาร์ติแฟคอะไรได้ คุณไม่ตายได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ใช้ตัวโอสวอนได้เลย ในด้านของกลุ่มดาวนะครับ Yae ถือว่าเป็นตัวละครที่มีกลุ่มดาวดีที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยนะ ซึ่งผมก็ได้ยืม Yae ของเสี่ย OLEEYONG มา test นะครับ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ซึ่ง damage ตอนดาวศูนย์นะครับ ตัว skill ธาตุทำ damage ได้ 8441 แล้วก็ไม้ตายเป็น 23483 อันนี้ก็จะเป็นตัวมาตรฐานในการ test นะครับ สำหรับดาวหนึ่งของ Yae ก็คือเวลาที่คุณกดไม้ตายแล้วคุณจะได้พลังงานฟื้นกลับมาตามจำนวนเสาที่ทำลาย ถ้าคุณวางไป 3 เสามันก็จะฟื้นกลับมา 24 หน่วย ซึ่งถือว่าเยอะ ซึ่งตรงนี้ทำให้ตัว Yae เนี่ยใช้ค่าฟื้นพลังงานลดลงประมาณ 50% ได้เลยนะครับ จากที่ผมลอง test โดยเล่นกับตัวของฟิตแล้วก็เรเดน จากปกติฟื้นพลังงาน 150 เนี่ยลดเหลือประมาณ 101 เป็นทันบ้างไม่ทันบ้าง เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วก็คือ จาก 160% ที่ดาวศูนย์เนี่ยเราสามารถลดเหลือ 110% ได้ คราวนี้พอเราลดค่าฟื้นพลังงานเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนนาฬิกาจากฟื้นพลังงานไปเป็นโจมตีได้ ซึ่ง พอผมลองเปลี่ยนนะครับตัว damage จาก skill ธาตุแรงขึ้นเป็น 10,930 ก็แรงขึ้นประมาณ 29% จริงๆแล้วมันน่าจะแรงขึ้นประมาณ 25% แต่ว่านาฬิกาที่ผมเปลี่ยนเนี่ยมันมีชำนาญธาตุเยอะนะฮะมันก็เลยเพิ่มเยอะหน่อย แล้วก็ในส่วนของไม้ตายเนี่ยก็เพิ่มมาอีก 24% นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วกลุ่มดาวนี้เพิ่ม damage ได้ถือว่าเยอะมากนะครับ ดีมากๆเลย ส่วนดาว 2 ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของเสานะครับ ซึ่งจากการ test ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 25% อันนี้ก็เยอะนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มระยะการโจมตีของเสาให้มันไกลขึ้นแบบไกลมากๆ ไกลมากๆจริงๆนะฮะ ก็เป็นกลุ่มดาวที่ถือว่าดีมากคุ้มมากเช่นกันอันหนึ่ง ต่อที่ดาว 3 จะเป็นการเพิ่มเลเวล skill ธาตุ skill เสานะครับ ก็ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ 20% ถือว่าโอเค ดาว 4 จะทำให้ Yae สามารถ buff โบนัสไฟฟ้าให้กับทุกคนในทีมได้ 20% ซึ่งจากการ test ทำให้เสาของ Yae damage แรงขึ้น 9% แล้วก็ไม้ตายแรงขึ้น 12% นะครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้แย่มาก แต่อย่าลืมว่ามัน buff ทั้งทีม เพราะฉะนั้นปกติเราเล่นเนี่ย เราเล่นคู่กับตัวไฟฟ้าอย่างน้อยอีกตัวอยู่แล้ว มันก็ buff damage ให้ตัวนั้นเพิ่มได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมาก ดาวหนึ่งเลยนะ มันเพิ่ม damage โดยรวมให้ทีมได้ค่อนข้างเยอะเลย ดาว 5 จะเป็นเพิ่มเลเวลไม้ตาย 3 เลเวล ก็คือไม้ตายแรงขึ้น 20% นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่มากกลางๆสำหรับดาวนี้ ดาว 6 จะทำให้ตัวเสาไม่สนพลังป้องกันของศัตรู 60% ซึ่ง damage ที่เพิ่มก็คือ 43% นะครับ ถือว่าเยอะมาก ก็เป็นดาวที่ดีมากๆอีกเช่นกัน ซึ่งถ้าเราเทียบ damage ระหว่างดาว 0 กับดาว 6 นะครับ ตัว skill ธาตุเนี่ยแรงขึ้นเป็น 3 เท่า ส่วนไม้ตายก็แรงขึ้นประมาณ 66% นะฮะ จะเห็นว่า damage มันเพิ่มขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ กลุ่มดาว Yae ดีมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครพอมีงบหน่อยเนี่ย ผมแนะนำว่าเปิดสักประมาณดาว 1 ดาว 2 ก็ไม่แย่นะครับ ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าจะเติมหาอาวุธเติมหากลุ่มดาว ก็แนะนำเติมผ่านร้าน PowerPay ได้นะครับ เพราะว่าร้านนี้ประหยัดปลอดภัย ผมเติมมานานแล้วนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ไว้ใจได้นะครับ ร้านนี้เครดิตดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็เติมร้านนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นแถมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพอาวุธเพิ่มจากขัด 1 เป็นขัด 5 จากการ test damage การช็อตนะฮะ จาก 25,000 เพิ่มมาเป็นประมาณ 30,000 นะครับ แรงขึ้นอีกประมาณ 19% แล้วก็ damage ไม้ตายแรงขึ้นอีกประมาณ 6% นะครับ อันนี้ผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้งบเยอะจริงๆ การเลื่อนขั้นอาวุธไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้ามีงบก็อย่างที่เห็นนะครับ ช็อตครั้งละ 30,000 มันเป็นอะไรที่แรงเวอร์ เอาไปเล่นใน World คือไม่ต้องทำอะไร วางเสาแล้วก็ดูมอนตายนะครับ easy มากๆ สำหรับตัว combo นะครับ ที่สำคัญเลยคือไรเดนหรือไม่ก็ฟิต คุณควรต้องมีอย่างน้อย 1 ตัวในทีมนะ เพื่อช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายให้นะครับ จริงๆคือตัวไฟฟ้าตัวอื่นมันก็สร้างอนูธาตุมันช่วยได้ แต่ว่ามันช้านะครับ มันไม่พอ ไรเดนกับฟิตนี่คือสำคัญจริงๆ แล้วก็พวกตัวโล่ heal ที่เด่นๆก็จะเป็นโคโคมิ เบนเนต จีน ซายุ จงหลี่ ที่ heal ได้ แล้วก็เพิ่ม damage ได้ ตัวอื่นๆที่เด่นๆก็จะเป็นตัวธาตุลม พวกคาซึฮะ เวนตี้ ซูโคส ที่เอามา ลดต้านทานไฟฟ้าแล้วก็เอามาช่วยรวบนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่าง combo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมไรเดน Yae บวกตัว heal แล้วก็ตัวลมนะครับ ตัว heal ตัวลมคือคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามตัวที่มี แต่ว่าไอเดียการเล่นก็จะไม่ต่างกันมาก combo ก็คือเริ่มจากให้ตัวของไรเดนเนี่ยเขาใช้ skill ธาตุก่อน จากนั้น Yae ก็มาวางเสา 3 อัน มาเป็นเบเนตนะครับ กดไม้ตาย แล้วก็คาซึฮะนะครับ ใช้ skill ก็คือพยายาม make sure ว่าศัตรูเนี่ยมันติดธาตุไฟฟ้า แล้วคุณก็ให้คาซึฮะหรือตัวธาตุลมตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้ skill เพื่อทำการกระจาย เพื่อลดต้านทานไฟฟ้าของศัตรูนะ หลังจากที่ลดเสร็จแล้วก็มาเป็น Yae กดไม้ตายนะครับ แล้วก็วางเสาใหม่ แล้วก็มาเป็นไรเดนก็ใช้ไม้ตายโจมตี อันนี้คือคุณโจมตีแบบ combo ตามปกติได้เลยนะฮะ อันนี้ผมแค่จิ้มจิ้มฟื้นพลังงานเฉยๆ เพราะว่าผมแค่ test นะครับ แต่ไอเดียก็ประมาณนี้ พอไม้ตายของไรเดนหมดแล้ว คุณก็เริ่ม combo ใหม่ได้เลยนะครับ ให้ไรเดนกด skill ธาตุแล้วก็เริ่มได้เลย มาดูเวอร์ชันของฟิตนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก เริ่มมาเราก็ให้ตัวของฟิตเรียกนกก่อน แล้วก็ Yae วางเสา3อัน มาที่เบนเน็ตกับคาซึฮะก็กดพวก skill ไม้ตายเหมือนเดิม อันนี้ก็เรียกฟิตมากดไม้ตายเพื่อยืดเวลานกนะครับ แล้วก็ตามด้วย Yae ไม้ตายแล้วก็ skill เบนเน็ตกับคาซึฮะก็กด skill คนละครั้งเพื่อสร้างอนุธาตุจากนั้นก็วน combo กลับมาเริ่มต้นที่ตัวฟิตเหมือนเดิมนะ อันนี้คือผมรอระยะเวลานกหมดนะครับ พอนกหมดแล้วก็กลับมาฟิต ไอเดียคือประมาณนี้ อีกทีมที่แรงมากแต่ว่าเล่นค่อนข้างยากหน่อยก็คือเป็นโคโคมิเทเซอร์เวอร์ชันของ Yae กับฟิตนะครับ ก็คือใช้ Yae แทนตัวเปิดโหนะ combo ก็จะเป็นเริ่มจากวางเสายาเอะก่อนมัน แล้วก็ให้ฟิตเรียกนกด้วย skill ธาตุนะครับ มาเป็นโคโคมิวางแมงกะพรุน แล้วก็เป็นตัวธาตุลมใช้ skill ซึ่งตัวธาตุลมเนี่ยเวลาที่เขาทำกระจาย ตอนที่ศัตรูติดธาตุน้ำกับไฟฟ้าอยู่เนี่ยมันสามารถกระจายทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าได้นะครับลดต้านทานทั้งสองธาตุเลย อันนี้ก็ให้ตัวลมใช้ทั้ง skill ทั้งไม้ตายนะฮะ นี่ครับผมมีดาวหนึ่งกระโดด2รอบ แล้วก็สลับมาที่ Yae ก็กดไม้ตาย แล้วก็เรียกเสาใหม่ จากนั้นก็ไปที่ตัวของฟิตนะครับ กดไม้ตายเพื่อเรียกนกใหม่ทันทีนะ ไม่ต้องรอให้นกหมดนะครับ เรียกได้เลย แล้วก็มาที่โคโคมิตรงนี้ จะเป็นถ้าเกิดว่าคุณกด skill เร็วพอนะครับ คุณสามารถกดไม้ตายก่อนที่แมงกะพรุนมันจะหมด แล้วก็คุณสามารถยืดระยะเวลาของแมงกะพรุนต่อได้ แต่ว่าคุณต้องกด skill ค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้ากดช้าอาจจะ reset ตัวแมงกะพรุนไม่ทัน อันนี้ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งว่าทำไมผม มองว่าทีมนี้เล่นยาก เพราะว่า Yae เนี่ยมันใช้เวลาในสนามนานนะครับ ไม่เหมือนตัวของเปโทที่ใช้เวลาน้อยกว่า เวลาเล่นทีมนี้เล่นเวอร์ชันเปโทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายกว่า แต่ก็โอเคทีมนี้เล่นได้แล้วก็ถือว่าแรงมากด้วยนะครับ Yae เขาเป้าหมายเดี่ยวแรงกว่าเปโทเยอะ โอเค พอเรามาที่โคคุมิ กดไม้ตายเสร็จก็โจมตีเรื่อยๆนะครับ จน buff ไม้ตายหมด อาจจะกะประมาณว่านกของตัว ฟิตหมดนะ หรือไม่ก็ประมาณไม้ตายหมดช่วงประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าตอนไม้ตายหมดคุณยังไม่ต้องวางแมงกะพรุนใหม่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณวางเลยเนี่ย มันจะทำให้การวน combo รอบต่อไป คุณจะ reset แมงกะพรุนไม่ทัน นี่สำคัญนะ ยังไม่ต้องวางนะครับ พอ buff หมด สักพักหนึ่งคุณก็เป็นตัวลมกด skill ครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็มาเริ่ม combo ใหม่ ก็เป็น Yae วางเสาเริ่มใหม่เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ก็สามารถวนแบบนี้ได้เรื่อยๆ damage ก็ แรงนะครับ แต่ว่าเน้นยากนิดหนึ่งนะฮะ ลองไปฝึกดูนะครับ พอจำได้ว่ามันต้องกดอะไรบ้าง มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรสำหรับทีมนี้ สำหรับทีมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นทีมอินาซึมะยูรินะฮะ ก็เป็นไรเดน Yae กับซาระนะครับ แล้วก็เอาตัว heal หรือโล่มาตัวหนึ่ง ทีมนี้จากที่ผมลองเนี่ยก็ เล่นได้ แต่ว่า damage ผมไม่ได้ประทับใจมาก แล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับ ทีมซูโคเทเซอร์นะครับ อันนี้ก็คือเราใช้ Yae แทนเปโถ ซึ่ง damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเยอะชัดเจนเลย แต่ว่ามันก็จะเล่นค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าคุณเสียเรื่องการลด damage การกันกระเด็น การเคาน์เตอร์ แล้วก็โล่จากดาวหนึ่งของเปโถ พูดง่ายๆว่ามันจะเสี่ยงขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจเรื่อง step การหลบ ก็เอาไปใช้ผ่าน Abyss ได้ ทีมนี้แรงนะครับ ทีมนี้ก็จะเป็นทีมปล่อย bot นะครับ ทีมฟาร์ม <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ วางเสา วางดอกไม้ วางเสา วางนก แล้วก็ดูมอนตายนะครับ อันนี้ไว้ฟาร์มเพลินๆได้ ถ้าของคุณเยอะก็ใช้ลง Abyss ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าคุณจะเอา Yae มา support ยูล่าเป็นตัวช่วยนำไฟฟ้าได้ไหม คำตอบคือมันก็ได้ แต่ผมมองว่าใช้เป็นไรเดนหรือฟิตดีกว่านะครับ ไรเดนเขาได้ฟื้นพลังงานด้วย แล้วก็ตัวของฟิตเนี่ย เขาสามารถยืดระยะเวลานกได้ง่าย คือเขาไม่มีปัญหาเรื่องการกดไม้ตาย แล้วเขาใช้เวลาในสนามน้อยกว่าตัวของ Yae นะครับ Yae คือแย่งเวลาของยูล่าค่อนข้างเยอะ ก็ใช้ได้ แต่ถ้ามีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่นดีกว่า สรุปแล้ว Yae ก็เป็นตัวละครที่เก่งระดับมาตรฐานของ 5 ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอวยเนี่ยคุณก็สามารถกดได้เลยตัวเขาไม่ได้แย่ damage แรง ถ้าเกิดว่าคุณไม่อวยคุณก็ข้ามก็ได้ไม่เสียหายอะไร เพราะว่านอกจากเรื่อง damage เนี่ย Yae เขาก็ไม่ได้มีอรรถประโยชน์อะไรที่เด่นๆเลยนะครับที่สำคัญก็คือเกมเนี้มันมีตัว sup damage ไฟฟ้าสีดาวที่เก่งมากอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือตัวของฟิต กับตัวของเป่ยโถ ซึ่งผมมองว่าความเก่งของ Yae เนี่ยก็คือประมาณตัวฟิตดาว 6 กับเป่ยโถดาว 2 นะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ Yae ไม่เก่ง แต่ว่าฟิตกับเป่ยโถเนี่ยมันเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ซีเรียสก็ใช้ฟิตกับเป่ยโถแทนก็ได้ แต่ถ้าคุณมีงบเปิด Yae ได้ถึงสักประมาณดาว 2 ขึ้นไปเนี่ย ตัวเขาก็จะเก่งกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็นโชว์เคสนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
直、呪言、直。
姿を見せ。
ご安心を。
それ、風の雲の行く。
有限なる来、律令、呪言。
海のちぎりよ。はっはっへいほっはっ、行きましょう。
前。
直、律令、直。
断罪の名によ。
騒乱の憩い。
はっ、ぜひ、雲が借りなく。
振動の権限。呪言。
夜の剣。
深海の加護。行きます。はっはっやっはっせい。
呪言。
姿を見せよ。
ご助力を。
せい、そこだ。もみちばよ、散らまく惜しみ。
有限なる来。直、律令。
夜の剣。
深海の加護。はっほっ、行きましょう。へいはっやっほっふっ、騒乱の憩い。
前。
呪言、直、呪言。
断罪の名において。
はっ、雲が借りなく時。
来光意図美しきかな。律令、呪言、律令。
角のカラス。
ご安心を。はっ、海のちぎりよ。はっへい。
直呪言。
剣女盤石。みんなは俺が雲借りなく。
来光意図美しきかな。律令呪言。
みんながそばに。風の歌、雲の行くごと。
律令呪言。振動の権限。律令直。
剣女盤石。
呪言
万雷をもって葬り去りましょう。
直律令。
もみちよ、散らまく惜しみ。岩山八九。
隠れる術はありません。
呪言や。
この目で属性を見届けましょう。
風よ。全力攻撃だ。
律令呪言。有限なる来光。
永遠はなかったのですね。